ำแดง
เกรียงเดชรัตน์ครับพี่น้องชาวเรือครับคู่นี้ในเมื่อ เสือทั้งคู่โคจรมาพบกันถ้าเป็นเสือตัวผู้อยู่ด้วยกันไม่ได้
ครับ ไม่เป็นไงโอ้
เพราะว่าเสือตัวผู้ห้ามอยู่ด้วยกัน โดยเฉพาะเกรียงเดชรัตน์ก็เป็นเรือดีวันดีคืนของเสียอู ของพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรี
มาดูซิว่า
สิงห์เหนือ
สิงห์เหนือสิงห์
พบเสือสิงห์อีสานพบเสือใต้
ไม่ใช่ใต้กลางกลาง
ราชบุรีเอาน้อยๆย้อยลงมาแล้ว
แม่มีย้อยมีย้อย
นะย้อยลงมา
แต่ว่ามีสองรอ จังหวัดหนึ่งเกรียงเดชรัตน์ ราชบุรี
มีลาดด้วยกันทั้งคู่
อุบลราชธานี
เอาละเว้ย
เอาละเว้ย
เอาลิ้นใครดีกว่ากันอันลองดูดิ
มา
ลิ้นใครจะเป็นไฮดรอลิก
สิงห์สาครแน่นอนครับเรือดีจากมูน้อยฟาร์ม อุบลราชธานี
ตัวเดิม
ตัวเรือคือฟ้าลั่น
ครับ วันนี้
ฝีพายฉกาจจะคันหนุ่มหน้ามนคนนครสวรรค์
ในนามของ
รบบางเขียน
แหมไม่ธรรมดาสิท่า
โอ้ไม่ธรรมดาแน่นอน
นิ่งแล้วครับพี่น้อง
นิ่งแล้วครับในท้ายสั่นเล็กน้อย
ในท้ายครับ3-2ครับดูสิว่า หมวกกระจายหรือไม่คู่นี้ จะระเบิดเถิดเทิงมาเจอกับ เกียงเด็ดออก มา
ออกมาแล้วจ้า มาอีกแล้วเว้ยร่องน้ำแดงเกรียงเด็ดละใจหนุ่มหน้ามนคนย่านท่าเสาบ้านหนองไข่เน่าหรือว่าอำเภอบางมุนาจังหวัดพิจิตรอยู่ร่องน้ำแดงผายของเรือเสียอูมีคำว่าเด็ดเกียงเด็ดรักอยู่ร่องน้ำแดงผายกับสิงห์สาครสิงห์สาครสิงห์สาครจากบางเขียนหรือว่าชุมแสงไล่บนไล่เบียดไล่เสียดไล่เส้นแลกกันมาน้ำกูอยู่ใจแต่มองตามสายตาร่องน้ำแดงน้ำมาในก้อยเกรียงเด็ดรักผายแรงจะแสงหนี
แล้วล่องน้ำแดงในน้ำก็เรือดีมีคำว่าเกียงเด็ดรักบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้เปิดไปภายแรงแซงนี่จะรับปลอดภัยเมื่อสิงห์สาครบอกอุบลราชธานีบอกว่าไล่บนไล่บีไล่กันยี่ไล่ตีเบอร์จากคนซัดกันมาพ่อแม่ให้มาสลายเต็มเป็นการอัดกันมาเต็มลำน้ำเพชรบุรีใครดีก็อยู่ใครหมดใครไป
ใครหมดใครไปไปเกียงเดชรัตน์ตอนนี้พยายามจะหนีมาเล็กน้อยแต่ว่าสิงห์สาครตามบนตามเบียดตามเบียดตามบีตีกู้ขี้สูสีแล้ว
ว่ายังไงเกียงเดชวัดครับเกียงเดชวัดที่สูสีสูสีกันอยู่ยังไม่รู้ว่าใครไปใครร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินกระชากตามติดแล้วกระชากตามติดแล้วว่ายังไงสิงห์สาครตับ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 หนี
เอาละไว้ดูสิว่าเอาเฮโลสารพาสารพาเฮโลเกียงเด็ดกันจะหมดไปหมดเกียงเด็ดกันนี่เลยนี่เลยจะดีตลอดตอนฟังหรือไม่
150 เมตรสุดท้ายร่องน้ำแดงผายแรงแสงหนีเกียงเด็ดและผายแรงแสงหนีเอาละไว้สิงห์สาครเกียงเด็ดและผายแรงแสงหนีสาคร
แล้วเกียงเด็ดและผายแรงแสง
หนี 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 หนีเข้า
เส้นชัย
โอ้โห โอ้ ครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้ ประกาศผลครับ เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ เกรียงเดชรัตน์ล่องน้ำแดงครับ ครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับเราได้มีโอกาสต้อนรับนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรีครับปรบมือต้อนรับนายกยุทธอังกินันท์ครับ ท่านมาให้เกียรติเป็นขวัญและกำลังใจกับพี่น้องชาวเรือ ในการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานแม่น้ำเพชรบุรีในวันนี้ในงานวันอนุรักษ์แม่น้ำเพชรบุรีปี 2553 ครับทีวีไทยถ่ายทอดสด ครับพี่น้องครับมาดูเรือในเที่ยวต่อไปเป็นเรือยาวหรือต้องใหญ่ใหญ่หรือต้องยาว ในประเภท 40